สวัสดีครับทุกคนผมนัทนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับก็เป็น EP ที่ 2สำหรับซีรีส์ BMAT ที่ผมจะทำครับ โดยทั้งซีรีส์นะครับก็จะมีอยู่ 3 EP ด้วยกัน โดยแต่ละ EP ก็จะเจาะลึกไปแต่ละ section ของ BMAT ครับผม ว่าผมมีเทคนิคอะไร แล้วก็การเตรียมตัวอย่างไรของแต่ละ section เพื่อทำให้คะแนนมันออกมาได้ดีตรงตามเป้าหมายที่ผมได้ตั้งไว้ครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะโฟกัสกันที่ section 2 อย่างเดียว ว่าเขาทดสอบอะไรเรา มีการทำคะแนนอย่างไร มีเทคนิคอย่างไรในการทำข้อสอบ และส่วนตัวของผมผมก็จะบอกนะครับว่าผมได้ใช้เทคนิคอย่างไรบ้างในการเตรียมตัว และจำเนื้อหาทั้งหมดให้ได้ และเอาไปประยุกต์ในข้อสอบให้ได้คะแนนดีครับ Section 2 นะครับแตกต่างกับ Section 1 คือ Section 1 นะครับจะทดสอบกระบวนการคิดของเรา และความสามารถในการแก้ไขปัญหาหรือ problem solving skills ครับผม แต่ Section 2 นะครับค่อนข้างจะตรงไปตรงมาหน่อย ผมเลยรู้สึกว่ามันเตรียมตัวง่ายกว่า Section 1 มากๆเลยครับ เพราะคำถามนะครับผมมันจะถามเกี่ยวกับความรู้วิทยาศาสตร์ แล้วก็ความสามารถในการคิดเลขครับผม ซึ่งโจทย์มันก็จะเหมือนคำถามม.ปลายทั่วไปเลยครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการประยุกต์ที่ค่อนข้างยากนิดนึงครับ และอีกอย่างที่มันยากมากๆเลยคือเรื่องของเวลาครับผม ใน section 2 นะครับเราจะต้องทำอยู่ 27 คำถาม แต่เวลาที่เขาให้นะครับมีเพียงอยู่ 30 นาที ซึ่งถ้ามาหารดูแล้วนะครับเราก็จะมีเวลาทำต่อข้ออยู่ 1 นาที 7 วิ ซึ่งมันไม่ใช่เวลามากเลยครับ เพราะคำถามบางคำถามต้องคิดเลขเยอะมากๆเลยครับผม และดังนั้นการจัดเวลาให้ดีในการทำข้อสอบนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใน section 2 ครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากทำข้อสอบให้ได้คะแนนดีและทำให้ทันครับ และคือในการเตรียมตัวสำหรับ section 2 นะครับผมก็เช่นเดียวกับ section 1 นะครับขอแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกนะครับก็คือการที่เราจะต้องมาดูก่อนว่าเราต้องรู้อะไรบ้างเพื่อเข้าไปในห้องสอบ และอย่างที่ 2 คือการเตรียมตัวเทคนิคการทำข้อสอบ แล้วก็ฝึกฝนข้อสอบให้เข้ามือครับ ในส่วนแรกนะครับผมคือเนื้อหา section 2 มันไม่ได้ยากเลยครับผมเนื้อหามาจากหนังสือ IGCSE ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าอาจจะมีเนื้อหาเพิ่มมานิดหน่อยครับ แต่เพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยว่าในข้อสอบเนี่ยมันจะทดสอบอะไรบ้าง ผมแนะนำให้ลองไปเปิด Assume Knowledge Guide นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ซึ่งเป็นของเว็บไซต์ Admission Testing และทั้งหมดนั่นนะครับผมจะเป็นเนื้อหาที่เขาสามารถถามได้ในข้อสอบ BMAT ดังนั้นทางที่ดีที่สุดเลยนะครับ เราควรจำทุกอย่างใน Assume Knowledge Guide นั้นให้ได้เลยครับผม อย่างส่วนตัวผมนะครับผมก็ได้ใช้วิธี Active Recall และ Spaced Repetition ซึ่งใครที่ไม่คุ้นชื่อนี้นะครับก็สามารถไปดูคลิปก่อนๆของผมได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้บนมุมขวาของหน้าจอครับผมน่าจะตรงนี้นะครับ ถ้าคนไหนสนใจลองกดดูได้ครับผม แต่มันเป็นวิธีการติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยครับผมเท่าที่ผมเคยใช้มา และถ้าอ้างอิงจาก research มากที่สุดในโลกเลยครับ อันนี้ก็กลับมาสู่การติว Assume Knowledge Guide นะครับ คือ Assume Knowledge Guide นะครับเขาจะพูดถึงเนื้อหาทุกอย่างที่เขาสามารถทดสอบได้ในข้อสอบ BMAT ดังนั้นผมเลยจึงจะทำ flashcard ในอังกฤษถามทุกอย่างจากเนื้อหานั้นเลยครับ คือผมจำได้จนกระทั่งตอนที่ก่อนสอบนะครับ คือถ้าเปิดไปเพจไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอันนี้พูดถึงอะไรบ้าง เนื้อหาอะไรบ้าง มีรูปอะไรบ้าง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ เพราะถ้าเราจำได้ขนาดนั้นเนี่ยครับ เวลาเข้าห้องสอบไป แทนที่เราจะไปพะวงว่าเราจะผิดเพราะเราจำเนื้อหาได้ไม่ครบ เราแค่พะวงอย่างเดียวคือเราจะผิดเพราะว่าเราสะเพร่าครับผม เพราะเราจำทุกอย่างได้จริงๆครับผม โดยการใช้ active recall และ spaced repetition คือการเตรียมตัวสำหรับ section 2 BMAT อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับในส่วนที่ 2 ก็คือการฝึกโจทย์ให้เข้ามือ คือเวลาที่เราทำข้อสอบ BMAT นะครับ ความรู้มันไม่ได้ยากหรอกครับผม มันจะยากตรงที่เขาจะให้เราประยุกต์ยังไง แล้วเขาจะมีวิธีการหลอกคำตอบเรายังไงครับผม และทางเดียวที่เราจะไม่โดนหลอกได้นะครับผมก็คือการที่เราต้องฝึกข้อสอบให้เยอะมากๆเลย เยอะจนเรารู้ว่าคนออกข้อสอบสามารถหลอกเราแบบไหนได้บ้าง จนเราสามารถมองได้ เอ๊ะ ข้อสอบนี้เขาตั้งใจหลอกแบบนี้นี่หว่าคำถามของ BMAT ตรงนี้เขาตั้งใจหลอกแบบนี้ให้เราไปตอบข้อนี้นะ คือเราจะสามารถรู้ทันเขาได้ครับผม ตราบใดที่เราทำข้อสอบฝึกมากพอ และ 3 แหล่งข้อสอบฝึกที่ผมแนะนำนะครับผม ผมแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มจากฝึกข้อสอบ IGCSE ครับผม เพราะว่าอันนั้นเป็นเหมือนการปูพื้นฐานความรู้ที่จะใช้ใน BMAT ทั้งหมดเลยครับ ถ้าเราทำ IGCSE ได้คล่องมากๆ และถูกเกือบทุกข้อเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยครับว่าตอนนี้เรามีความรู้เพียงพอแล้วนะที่จะทำข้อสอบ BMAT Section 2 ให้ได้คะแนนโอเคประมาณนึง แต่ว่าการที่เรามีความรู้มันไม่พอครับผม เราจำเป็นต้องรู้ว่าข้อสอบเนี่ยเขาตั้งใจจะหลอกเรายังไงบ้าง ซึ่งอันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำข้อสอบที่ชื่อว่า NSAA ซึ่ง NSAA เนี่ยครับจะเป็นข้อสอบวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างจะยากกว่า BMAT มานิดนึงครับผม แต่ว่าคำถามเขาเนี่ยจะชอบมีการหลอกนิดหลอกหน่อย แล้วก็เป็นการทดสอบความรู้ให้เอาไปประยุกต์ใช้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำข้อสอบ NSAA ได้คล่องนะครับ ผมมั่นใจมากๆเลยว่าคะแนน BMAT Section 2 เพื่อนๆจะพุ่งขึ้นเลยครับผม เพราะว่า Section 2 ใน BMAT เนี่ยมันไม่ได้ยากที่ความยากคำถามเหมือน NSAA แต่มันจะยากที่เวลาครับผม แต่ว่าถ้าเราทำจนคล่องนะครับผมของ NSAA เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะเจอคำถามที่ยากกว่าใน BMAT Section 2 เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ และหลังจากที่เราทำข้อสอบ IGCSE แล้วก็มาของ NSAA สุดท้ายผมก็จะแนะนำเพื่อนๆมาทำ Past Paper BMAT Section 2 ครับผม แต่อันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆจับเวลานะครับผม เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับที่เราต้องทำตาม time pressure ของมันให้ได้ เพราะเรามีเวลาน้อยมากๆในการทำข้อสอบครับ และจุดอย่างเดียวที่ผมกังวลสำหรับการทำ section 2 เนี่ยมันไม่ใช่ความยากคำถาม หรือว่าการที่เราจำความรู้ได้ไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆทำตาม step ที่ผมบอกนะ เพื่อนๆจะจำได้ทุกอย่างจริงๆครับ แต่มันเป็นเรื่องของเวลาครับผม เพราะอย่างที่ได้พูดไป เรามีเวลาแค่ 1 นาที 7 วิต่อข้อ ซึ่งคำถามแต่ละคำถามนะครับมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการคิดเลขแล้วก็คิดเยอะมากๆเลยนะครับ 1 นาที 7 วินาทีเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอสำหรับการแก้ไขปัญหา หรือแก้โจทย์บางโจทย์ด้วยซ้ำครับ นั้นผมเลยอยากให้เพื่อนๆซ้อมตามแหล่งข้อสอบ 3 แหล่งนี้นะครับผม อยากให้ทำให้ได้ทุกชุดเลยจริงๆครับผม เพราะมันจะช่วยเพื่อนๆมากๆเลยครับ และเดี๋ยวผมขออนุญาตแถม trick แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ คืออย่างแรกเลยนะครับก็คือเวลาที่เราทำข้อสอบซ้อมนะครับไม่ว่าจะมาจาก IGCSE NSAA หรือว่าข้อสอบแบบ BMAT Past Paper นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะทำก็คือเวลาผมตอบข้อไหนผิดนะครับ ผมมักจะแคปหน้าจอคำถามนั้น แล้วก็เอาไปใส่ flashcard ใน Anki เพื่อฝึกทำคำถามนั้นซ้ำไปซ้ำมาครับผม คือมาถึงจุดหนึ่งที่ผมเอาคำถามไปใส่ใน Anki เป็นร้อยข้อเลยครับผม และทั้งร้อยข้อเหล่านั้นผมทำไม่ได้สักข้อเลยนะครับ แต่หลังจากที่ทำ flashcard Anki ไปทุกวันทำเรื่อยๆ แล้วก็ใช้วิธี active recall spaced repetition 100 ข้อนั้นกลายเป็นข้อที่ผมรู้สึกว่าทำได้คล่องมากที่สุดเลยครับ และเป็นคำถามที่แนวแนวเดียวกับในห้องสอบจริง พอผมเจอคำถามนั้นผมก็เลยทำได้ง่ายมากๆเลยครับผม แต่ว่าแน่นอนในข้อสอบจริงมันก็มีคำถามอื่นที่ยาก การที่เราทำข้อนั้นได้คล่องเนี่ยก็แปลว่าเรามีเวลาไปทำข้อที่ยากๆมากขึ้นครับผม ซึ่งมันเป็นข้อดี เทคนิคที่ 2 ซึ่งเทคนิคนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ในห้องสอบก็คือ เทคนิค 10-15 วินาที ถ้าเราเปิดคำถามไปเจอคำถามหนึ่งนะครับในห้องสอบจริง แล้วเราอ่านคำถามและนั่งคิด 10-15 วินาทีแล้ว แล้วเรายังคิดไม่ออกว่าเราจะเริ่มทำยังไงดี ผมแนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆข้ามไปก่อนครับผมทำคำถามอื่นๆที่เพื่อนๆคล่อง แล้วค่อยกลับมาทำข้อนี้หลังจากที่เพื่อนๆทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและมีเวลาเหลือ เพราะว่าเอาจริงๆครับข้อสอบ BMAT Section 2 ผมได้พูดไป 3-4 รอบแล้วครับ มันเป็นข้อสอบที่ทดสอบเรื่องเวลามากๆเลยครับผมกดดันมากๆเลยครับ ความรู้ที่เพื่อนๆต้องใช้เข้าห้องสอบมันอาจจะไม่ได้ยากเท่ากับข้อสอบ A-level ของระบบไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ยากกว่าแน่ๆคือเรื่องของเวลาครับผม เรามีเวลาทำน้อยมากๆ และดังนั้นเราต้องบริหารจัดการเวลาในห้องสอบให้ดีจริงๆครับผม ถ้าอยากทำให้เสร็จและได้คะแนนดี BMAT Section 2นะครับมันเป็น section ของข้อสอบที่ผมพูดตรงเลยนะครับ มีความสำคัญไม่แพ้ Section 1 และ Section 3 เลยครับ และสำหรับบางคนนะครับที่จะยื่นจุฬาหรือว่ายื่นมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ที่เขา weight คะแนน BMAT ไม่เท่ากัน บางครั้งมันอาจจะสำคัญกว่า Section 3 ด้วยนะครับ เพราะว่าเขามักจะ weight คะแนน Section 1 กับ Section 2 มากกว่า Section 3 ครับในหลาย ๆ ที่ที่ผมยื่นนะครับ รวมถึงจุฬาเองด้วย ดังนั้นการทำคะแนนใน Section 2 ให้ดีนะครับ ผมจึงมองว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ และมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำตามคำแนะนำที่ผมให้นะครับ ได้ฝึกซ้อมข้อสอบจนเข้ามือ ได้จำเนื้อหาทุกอย่างใน Zoom Knowledge Card แล้วก็ฝึกทุกอย่างตาม time pressure ที่ผมได้พูดไปนะครับ ผมมั่นใจมาก ๆ เลยครับว่าทุกคนจะสามารถทำคะแนนใน section 2 ได้ดี เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ครับ มันเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามและทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้แล้วครับ อันนี้เป็นเพียง EP ที่ 2 จาก 3 EP ที่ผมจะทำเกี่ยวกับข้อสอบ BMAT นะครับ ถ้าหากใครถูกใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP ที่ 3 ครับผม ที่ผมจะมาพูดถึงการเตรียมตัวทำ BMAT Writing ยังไงให้ได้คะแนนดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ